หมูเชื่อ Channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม
เจ้าน้ำเงิน เจ้าน้ำเงินคือแร่ชนิดหนึ่งที่มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่าบอไนท์หรือแร่นกยูง เนื่องเพราะว่าสีที่แสดงออกมาเมื่อยามต้องแสงจะดูคล้ายสีของขนนกยูงนั่นเอง เจ้าน้ำเงินนั้นว่ากันว่าเป็นหนึ่งในมวลสารที่ใช้ในการสร้างพระหรือวัตถุมงคลในรูปแบบของนวโลหะหรือโลหะทั้งเก้า ซึ่งก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง ชิน ก็คือธาตุที่เกิดจากการผสมกันระหว่างดีบุกกับตะกั่ว สอง เจ้าน้ำเงิน สาม เหล็ก สี่ ทองแดงบริสุทธิ์ ห้า ปรอท หก สังกะสี เจ็ด ทองแดง แปด เงิน และ เก้า ทองคำ ตามความเชื่อแล้วว่ากันว่าเจ้าน้ำเงินนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเองโดยไม่ต้องมีการปลุกเสกใดๆ มีคุณสมบัติในการดึงดูดทรัพย์สินเงินทอง รวมทั้งมีอิทธิฤทธิ์ในการป้องกันอาถรรพ์อาเพศต่างๆ และยังใช้ป้องกันคุณไสยมนต์ดำได้อีกด้วย แร่เจ้าน้ำเงินนั้นจะมีหลากหลายลักษณะ บางก็เป็นรูปทรงลูกบาศก์ บางก็คล้ายทรงสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ที่มีสีน้ำเงินอมม่วง บ้างก็มีสีทองปะปนเข้ามาด้วย
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสาระบันเทิงที่ทางช่องตั้งใจนำมาเสนอในคลิปนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องหมงเจ้า Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามากันเยอะๆนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และสวัสดีครับผม